นู้น
มีคนอยู่ไหมคะ
มีคนอยู่ไหมครับ
ตอนนี้นะคะออฟกับคุณอา คนขับรถของเรามาในที่ที่แบบ ต้องบอกว่าน้ำท่วมมิดหลังคาค่ะซึ่ง เราสองคนก็พายเรือไม่ค่อยแข็ง มองไปทางไหนก็ เคว้งคว้างแต่รู้สึกตรงนู้นมีบ้านเดี๋ยวเราจะพายไปตรงนู้นนะคะ มองไปรอบตัวมีน้ำหมดเลยนี่คุณอาร์ตนะคะ ของที่ทุกๆท่านบริจาคมาอยู่ตรงนี้ค่ะกำลังจะไปถึงมือเดี๋ยวขอพายเรือก่อน ได้เนาะ เว้งวางมากบ้านอยู่ไกลมาก โอ้โหแล้วคนตรงนี้จะไปยังไงเนี่ย ป้าจ๋ามาเอาของจ้า
เข้าทางนี้ได้ใช่ไหมครับ
ตรงไปได้เลยป้า
ตรงทางนี้ได้ไหมป้า
สรุปว่าบนบ้านมีคุณป้าอยู่นะคะ ดีใจมากๆค่ะเพราะคุณป้าออกไปไหนไม่ได้จริงๆ อุ้ย ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านคุณป้าคุณป้าออกไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ น้ำลึกมากไหม
ทำไมหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะเอาของให้คุณป้าบ้านนี้นะคะ
ทำไมงานหมดแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยว แล้วข้างในมีใครอยู่ไหมครับป้า
อีกเยอะไหมคะ ป้ามีอะไรกินไหมอ่ะ
ไม่มีนะสิถ้าเขาให้เมื่อวาน
ป้าทำกับข้าวเลย
ขอบคุณมากจ้า
สองชุด
ได้ค่ะสองชุดเนี่ยอันนี้มีครบ
ขอบคุณมากเลย
มีเทียนมีไฟแช็ก
โอ้
มีปลากระป๋อง
ขอบพระคุณมากจ้า
คุณออฟ เอาขาลงไปด้านหน้าเลยก็ได้
โอ้
โอเค
ได้นั่งสบายขึ้นแล้วนี้ไว้ตรงกลาง
ป้าพอเนาะแล้วป้าต้มน้ำได้อะไรได้หรอ
ได้
ข้างบนนะ
บังเอิญเอาเตาแก๊สนิดขึ้นไปขอบคุณมาก
ไปแล้วไปทางไหนครับป้าหลับเลย
ป้าก็ต้องหนูออกตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะ
รู้ป้าก่อน
ไปอีกไกลไหมครับอ๋อนี่เขา
โอ้นั่นเขาเอามาแจกอ่ะใช่ป่ะ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจน่าจะใช่
พี่เอามาแจกป่ะครับ
พี่เอาของมาแจกหรือเปล่าคะหนูจะได้ไม่เข้าไปซ้ำ ไม่ใช่
เดินเข้าไป
แนวแค่บ้านหลังนี้
โชคดีนะป้า
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลย
หมายกันนะคะคนพายเรือ
เดี๋ยวเอาออกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว จะพายกลางแดดด้วย แต่มันยาก
โอ้ ได้แล้ว มีมนต์ไหมคะ คุณอาร์ตสู้ตายมากเลยครับเราไปทางไหนต่อคุณอาร์ต
ออกขวานะครับ ไปเรื่อยๆเราเลยรั้วป้าครับ
มันดูไม่ออก
นั่ง จริงๆออฟนั่งเอาขาไปลงร่องนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจับต้น
โอเค ตอนนี้เราจะไปบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ขนาดเรามีเรือเรายังมาลำบากเลยค่ะ แล้วคนที่ไม่มีเรือไม่มีอะไรเลย ยังไงคะเนี่ย อันนี้คืออีกบ้านหนึ่งนะคะ น้ำท่วมครึ่งประตู เข้าบ้านเกือบหมด เรากำลังพายเรือเอาของเขาไปแจกโดยมีคุณอาร์ตคัดท้าย คุณอาร์ตคนขับรถเลิศมากที่สุดในโลก นั่งเกรงมากค่ะ เพราะว่ากลัวจะแบบ
ทำใจนิดนึงนะครับพายก็ไม่เก่ง พยายาม
อยู่กี่คนคะเนี่ย ก็หมดเลยเนาะ
ใส่ถุงให้หมด ระวังมือ นี่นะครับ
กรุงเทพค่ะ
มีสองหลังนะรื้อของจากบ้านหลังนึงมาอีกบ้านหลังนึงท่วมทั้งสองหลังเลย
เราคนไทยก็ต้องช่วยกัน ขอบคุณครับ ขอให้น้ำหายท่วมเร็วๆ
โอเคค่ะพี่ อันนี้เดินกระแพงมาเอา มีหมาเห่าด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ แล้วนะคะ กำลังจะพายเรือออก แต่ยังไม่รู้จะออกไปทางไหน เพราะว่า โอ้ยคัดหัวเรือกันค่ะ เพราะว่าไปทางไหนก็เจอแต่น้ำเดี๋ยวขอพายก่อนนะคะ ขอหยุดวิดีโอ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ดงตาล ป่าตาล
สบายได้เลยไม่ต้องกลัว
เพื่อไปบริจาคอีกที่หนึ่งนะคะของเรายังเหลืออยู่
เดี๋ยวบอกพี่
เราก็จะทำให้ถึงที่สุดต้องขอบคุณพี่อาร์ต
ฉันพายเรือ บ้านอยู่เลย
คนขับรถสุดหล่อมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วย
เดี๋ยวลงกัน
ขับรถแล้วก็ขับเรือ แล้วก็แบบทุกอย่างอะไม่รู้จะพูดยังไง ถ้านั้นพี่อาร์ตมีธุระรีบกลับกรุงเทพนะคะเนี่ย
ต้องกางร่มป้าใส่
เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าตาลค่ะ
จะเอาถุงมาใส่ถือโปรโมท